แล้วแน่ๆคือคุณเสกสกลอัตถาวงศ์นะคะดรแรมโบ้เนี่ยแหละค่ะวันนี้เปิดตัวนั่งเป็นหัวหน้าพรรคของเขาแน่นอนแล้วหัวหน้าพรรคเทิดไทยนะคะแน่นอนว่าสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ต่อแล้วก็ปกป้องสถาบันด้วยนายเสกสกลอัตถาวงศ์นะคะกับพรรคที่ชื่อว่าพรรคเทิดไทยขออภัยย้ำว่าเป็นพรรคที่ปักหลักปกป้องสถาบันและสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกในสองปีที่เหลือนะคะก็มีการประชุมใหญ่วิสามัญเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคเทิดไทยแล้วก็เลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่จากเดิมเนี่ยนะคะเขาชื่อพรรครวมไทยรักชาติพอประชุมเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคเทิดไทยอย่างเป็นทางการคะแนนก็เป็นเอกฉันท์เลยค่ะโดยแรมโบ้อีสานเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคจุดยืนปกป้องเทิดทูนสถาบันไม่สนับสนุนการแก้ไขกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็จุดยืนก็สนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะคะให้พัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรแล้วกระแสข่าวที่ว่าจะไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติเอาเดี๋ยวไปฟังคุณเสกสกลพูดเรื่องนี้ค่ะ
คือผมเรียนอย่างนี้เรื่องพรรครวมไทยสร้างชาติทุกคนก็รู้นะครับว่าจุดเริ่มต้นคือผมคงคงไม่ไปเสธความจริงไม่ได้ก็คือผมเป็นคนที่คิดก่อน คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับท่านนายกรัฐมนตรีลุงตู่อาจจะไม่มีถูกกดดันที่ภาษาผมตอนนั้นผมใช้คำว่าบีบไข่นะครับผมใช้คำว่าอาจจะถูกบีบไข่หรือจะถูกกดดันลุงตู่อาจจะไม่มีพรรคหรือว่ามีบ้านรองรับ ผมแรมโบ้ก็คิดขึ้นมาทันทีว่าต้องทำบ้านไว้รองรับลุงตู่พอทำบ้านขุดหลุม ฝังตอหม้อเรียบร้อยแล้วผมรู้ดีว่าผมเองนั้นนะครับไม่เหมาะที่จะเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะวันหนึ่งถ้านายกลุงตู่มาอยู่รวมไทยสร้างชาติแล้วนะครับแล้วผมไปเป็นหัวหน้าเสมือนเนี่ยโอ้โห นายกลุงตู่เดินตามคนอย่างไอ้แรมโบ้เนี่ยคนมันก็ดูจะดูหมิ่นดูแคลนนายกลุงตู่ผมไม่ต้องการให้ใครมาดูหมิ่นดูแคลนนายกลุงตู่ผมก็ต้องหาคนโปรไฟล์ดีๆคนประวัติดีๆคนมีดีกรีดีๆก็มองไม่เห็นใครนะครับถึงได้คุยกับท่านพีรพันธ์ท่านพีรพันธ์รับมาเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเหมาะสมที่สุดนะครับก็ให้ท่านทำงานกับพี่ให้ท่านบิ๊กต่อที่ผมบอกบิ๊กต่อเซอร์ไพรส์บิ๊กเซอร์ไพรส์คือบิ๊กต่อไม่ใช่บิ๊กตู่คือบิ๊กตุ๋ยตุ๋ยคือพีรพันธ์นะครับท่านพีรพันธ์ก็รับไปทำงานและผมก็ประกาศตั้งแต่แรกว่าจะไม่รับตำแหน่งใดๆในพรรครวมไทยสร้างชาติเพราะผมเป็นคนขุดหลุมฝังตอหม้อผมก็เดินออกมาอย่างสวยงามสง่างาม ผมว่าความเป็นพี่น้องสามปอยังไงก็รักกันความเป็นพี่น้องสามปอคบกันมา สี่สิบห้าสิบ ปีเนี่ยไม่มีแตกแยกหรอกครับอย่างไงถึงผมว่าอย่างน้อยสุดนะครับถ้าสมมุติว่าลุงตู่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์มาอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติสมมุติอันนี้ผมท่านยังไม่ได้มานะแต่ผมสมมุตินะครับแล้วก็ลุงป้อมก็ยังเป็นหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐผมว่าก็ต่างคนต่างทำงานเดินเดินคู่ขนานกันได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันครับทำงานนะครับเพราะจุดเพราะว่าความเป็นพี่เป็นน้องมันตัดกันไม่ขาดหรอกครับแต่วันข้างหน้าก็สามารถที่จะมาร่วมรัฐบาลกันได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยครับ
พรรคเทิดไทยเนี่ยนะคะคุณแรมโบ้คุณเสกสกลนี่ก็บอกว่าสามารถร่วมงานการเมืองได้กับทุกพรรคยกเว้น พรรคที่มีแนวทางปฏิรูปสถาบันเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
เราเนี่ยร่วมได้กับทุกพรรคยกเว้นพรรคที่ จะไปแก้ไขหรือมาตราหนึ่งสองหรือปฏิรูปสถาบันหรือพรรคที่จาบจ้วงก้าวล่วงสถาบันพรรคพวกนั้นไม่ต้องมาคุยกับเราเลยไม่ต้องมาร่วมกับเราเลยนอกนั้นใครที่ยืนหยัดในการที่ปกป้องสถาบันนะครับร่วมกับเราได้ทุกพรรคครับ อย่าว่าเป็นบ้านสำรองเลยละครับเอาว่าเราก็เป็นบ้านหลักนะครับเราก็เป็นบ้านหลักอีกบ้านหนึ่งที่เราจะเดินหน้าทำงานเป็นพรรคหลักในการทำงานให้เพื่อประเทศชาติประชาชนในการปกป้องสถาบันหลักของชาติและสำคัญที่สุดคือเราก็เป็นหลักที่เราจะส่ง สี่ร้อย เขตครบทั่วประเทศและปฏิริษีหนึ่งร้อย คนบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อย คนครบหมดครับตามกฎหมายทุกอย่างนะครับตามรัฐธรรมนูญทุกอย่างดังนั้นไม่ต้องไปกังวลว่าเราจะเป็นพรรคเล็กเราเป็นพรรคที่พร้อมจะเติบโตและเป็นพรรคที่เป็นความหวังของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้อย่างแน่นอนครับ คืออย่างน้อยที่สุดเอาเราตั้งเป้าเนี่ยมันกำหนดไม่ได้หรอกแต่เอาอยู่ที่พี่น้องประชาชนเพราะวันนี้ไม่อยากไปดูถูกความเห็นของพี่น้องประชาชนไปดูถูกเสียงพี่น้องประชาชนถ้าพี่น้องไว้วางใจนะครับแรมโบ้วางใจท่านสุชาติวางใจทีมบริหารทีมคุณอานนท์และทุกหมดนะฮะ ไว้ไว้วางใจพรรคเทิดไทยเนี่ยผมไม่แน่ใจไม่แน่นะอาจจะแลนสไลด์มากกว่าพรรคที่เขากล่าวเขาโฆษณาเขาขี้โม้อยู่ทุกวันนี้ก็ได้มันมีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอสำหรับความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนในการตัดสินใจในการเลือกตั้งดังนั้นเราอย่าไปกำหนดจำนวนปริมาณตัวเลขทุกอย่างอยู่ที่พี่น้องประชาชนจะตัดสินใจครับ
อื
แน่
มเห็นเป็นยังไงคะคุณแรมโบ้เสกสกล
อาจ อาจจะแลนสไลด์ก็เป็นได้แน่นะ
มีแตะๆไปอีกพรรคหนึ่งด้วยแล้วก็บอกว่าจริงๆเนี่ยได้พบพลเอกประยุทธ์ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะพลเอกประยุทธ์เนี่ยเข้าใจแนวทางการทำงานของแรมโบ้ไม่ว่าแรมโบ้จะไปอยู่พรรคใดแต่กำชับหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือจุดยืนขอให้ปกป้องสถาบันหลักและทำประโยชน์ให้กับประชาชนพลเอกประยุทธ์ไม่เคยขัดขวางหรือไม่สนับสนุนการทำงานของแรมโบ้ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะฉะนั้นนี่ก็ชัดเจนนะคะว่า ร่วมงานได้ทุกพรรคแต่พรรคไหนที่แก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไปไกลๆ
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อไปนะคะทีนี้เนี่ยมันก็เมื่อสักครู่คุณแรมโบ้ก็พูดถึงเรื่องของพี่น้องสามปอ
ค่ะ
บอกว่าความสัมพันธ์ห้าสิบปีเนี่ยนะคะเขาก็คงจะ ยังคงรักกันดีแหละไม่มีทางแตกแน่นอนแต่ว่าทางโฆษกเพื่อไทยนะคะรองโฆษกเพื่อไทยค่ะคุณตรีชฎา
อืม